ศาลท่านบอกว่า ท่านเป็นคนบอกเองด้วยซ้ำว่าอย่าไปทำเด็กๆเขาอะไรเงี้ยแบบท่านเมตตาทรงเมตตามากๆก็ร้องไห้ ตอนแรกก็เปลี่ยนในทางที่แย่มันก็ไม่มีความสุขอะพี่เสียใจที่แบบเฮ้ยเราทำอะไรลงไปแล้วทำให้ครอบครัวเดือดร้อนพ่อบอก สุดเลยพอเขารู้ว่าที่เราไปคอมเมนต์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรเงี้ย เขาบอกว่าแบบทำไม ถึงไปทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่พ่อก็ไม่เคยสอนนะให้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคอมเมนต์ใครก็ได้บนโซเชียล ถ้ามันเป็นข้อมูลที่เราไม่ได้รู้จริงอะไรเงี้ยค่ะเพราะจะทำให้เกิดความเสียหายกับผู้อื่น ถ้าย้อนไปตอน ตั้งแต่เด็กหนูก็เข้าใจอะค่ะทุกอย่างเราก็ถูก ที่บ้านสอนแล้วก็เล่าให้ฟังแล้วเราก็รัก ท่านสถาบันนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นราชการเหมือนกันเวลามีงานมีอะไรหนูก็จะไปด้วยตั้งแต่เด็กจุดเทียนไปเอาแบบ ทำขวดที่แบบไว้รองเทียนอะไรอย่างเงี้ยจะตื่นเต้นมากที่แบบได้ไป ก็จะเริ่มม.ปลายมั้งค่ะ พอมีโซเชียล เข้ามาคนแชร์นู่นแชร์นี่มาเราก็เหมือนคอยตามเงี้ยชอบไปอ่านตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเชื่อแต่หลังๆหนูว่าแบบมัน เริ่มเยอะเขาเรียกว่าอะไรแบบกระแสที่ให้แตกแยกอะไรเงี้ยคือมันเริ่ม เข้ามาเยอะในวัยรุ่นนะคะหนูก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคน <laughs> ทำขึ้นมาก็เหมือนคุยกันแบบว่าเนี่ยมีเรื่องแบบนี้เรื่องงบประมาณเรื่องภาษีมาตรา 112 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนวัยรุ่นน่ะหนูก็แบบเอ้ยจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาเล่าฟังกันมาเราก็ไปเชื่อโดยที่เราก็ไม่ได้รู้ข้อมูลที่แท้จริงว่าเป็นยังไงก็ ปกติหนูอ่านเฉยไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้กดไลค์อะไร <laughs> แต่ว่ามี ครั้งหนึ่งที่ไปคอมเมนต์ใน Facebook อะค่ะเพื่อนแชร์มาไปเมนที่เพื่อนแชร์มาไม่ได้เกลียดนะคะแต่แบบความเชื่อนะตอนนั้นค่ะหนูคิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ย มีหมายศาลมา หนูก็แบบเฮ้ย หมายศาลมาแล้วก็ตกใจเนาะแบบเรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็เลยไปตามนัดนะคะศาลท่านก็ สอนนะคะว่าแบบที่ทำอ่ะไม่ถูกนะตอนแรกก็คือแบบรู้สึกแบบเสียใจที่แบบเฮ้ยเราทำอะไรลงไปแล้วทำให้ครอบครัวเดือดร้อนว่าคุณพ่อเข้าไปด้วย หนูก็ยังโกรธตัวเองอยู่แบบทำทำไมคิดอะไรมึงไป ไปเม้นแบบนั้นอะแบบ เขาไม่ได้มาทำอะไรให้อะขอถ้าตามความผิดต้องรับโทษรอลงอาญาอะไรเงี้ยต้องวางเงินประกันด้วยก็คือเหมือนฟ้องไปแล้วเพราะว่าความผิดมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วศาลท่านแบบโหสอนหนูแบบดีมาก เหมือนเป็นลูกหลานคนนึงเลยอ่ะจริงๆพ่อยังบอกเลยว่า ไม่ใช่นะที่แบบเข้ามาแล้วเขาจะมาพูดมาสอนเราแบบเนี้ย เพราะเราอะทำผิด ตอนนั้นท่านสอนว่าแบบ ลองไป หาอ่านดูนะว่าแบบว่าแบบความจริงเป็นยังไงแล้วที่จริงเนี่ยแบบ เรื่องที่พวกเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือคิดว่ามาตรา112เนี่ยทำร้ายคนนู้นคนนี้แบบเหมือนจ้องมาเล่นประชาชนเนี่ยจริงหรือเปล่า เฮ้ยตอนแรกหนูคิดว่าแบบหนูโดนด่าแน่จริงๆนะเพราะเป็นหนูหนูก็ด่านะจริงๆถ้าหนูโดนนะแต่หนูกลับได้รับ แบบนึงก็ขอโทษก่อนค่ะที่ เหมือนเชื่ออะไรง่ายเกินไปไงค่ะรู้สึกแบบทั้งที่เราทำผิดอะแต่แบบ เราได้โอกาสที่แบบได้แก้ไข ดีใจแล้วก็แบบ จากที่หนูเจอมาไม่ดีเงี้ยทำให้หนูรู้สึกดีขึ้นว่ามีพี่ๆ ที่รักหนู ให้กำลังใจหนูพาหนูออกไปทำกิจกรรมอยากให้หนูออกมาเจอคนข้างนอกอะไรเงี้ยให้หนูแบบดีขึ้นคอยสอนว่าแบบวิธีการคิดเป็นแบบนี้นะ การใช้ชีวิตด้วยค่ะ ศาลไม่ได้บังคับหนูเลยค่ะพี่เอก็ไม่ได้บังคับหนูด้วยในการที่ออกไปคราวนั้นพี่เอบอกว่าเนี่ยมีกิจกรรมนี้นะสนใจไหมอะไรเงี้ยหนูก็บอกพี่หนูอยากลองเพราะพี่เขาให้โอกาสหนูแล้วอะไรเงี้ย หนูก็อยากลองสัมผัสดูว่าเป็นยังไง เหมือนตอนเด็กเลยที่หนูเห็นภาพที่แบบพ่อพาไป ก็อยากบอกเพื่อนว่าการที่เราได้รับข่าวสารอะไรมาอยากให้ไปลองหาข้อมูลดูว่าเป็นยังไงเรื่องจริงเป็นยังไง ก่อนที่จะเชื่ออะไรไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามค่ะ ไม่ยากนะคะเพราะว่า หนูว่าตั้งแต่เด็กหนูเข้าใจอยู่แล้ว แต่หนูอ่านที่หนูอ่านเนี่ยหนูแค่มาอ่านในสิ่งที่หนูเข้าใจผิดไปแล้วหนังสือเนี่ยไม่ใช่แค่เหมือนออกมาแก้ตัวหรือแถแต่มีหลักฐาน ความจริง อยู่ในนั้นถ้าใครที่อยากรู้นะคะที่เราเข้าใจผิดเนี่ยมันมีเพราะอะไรบ้างอยากบอกว่าแบบรู้ให้จริงก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยค่อยแบบมาคอมเมนต์แบบนั้นอยากให้เขาไปศึกษาดีๆก่อนแต่ถ้าเป็นเพื่อนหนู หนูก็จะบอกว่ามีแค่ไม่กี่คนที่เชื่อผิดๆคนอื่นไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย วัยรุ่นที่ยิ่งเปแรงเขายิ่งต่อต้านยิ่งรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเชื่อมันถูก สงสารเขานะว่าแบบเขาทำร้ายตัวเองทำไมอ่ะ ไม่สมควรที่เขา ทำแบบนั้น